เดินทางมาถึง EP ที่ 10 แล้วค่ะสำหรับซีรีส์สุดฮอตอย่างเขมจิราต้องรอด
ที่ออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา 21:30 น.ทางช่องวัน 31 ดูออนไลน์ uncut เวลา 22:30 น.บนแอป iQIYI ซึ่งก็เหลืออีกเพียง 2 EP แล้วเท่านั้นค่ะที่จะเดินทางมาถึงตอนจบ คลิปนี้พาไปส่องบรรยากาศเบื้องหลังใน EP ที่ 10 กันค่ะ
เบฟสู้ๆนะเบฟ
เห็นในล่าบอกแล้ว
อันนี้เป็นซีนอะไรนะปิง
นี่คือซีนที่น้องเข็มตกตึกฮะ trigger warning trigger อียอก่อนว่าเลือดปลอม กัน
เอาพอเอาลองงอตัวดู ลองงออย่างนี้
อยากได้อยู่นะ แล้วแกก็แต่งได้
อะไรอย่างนั้นให้มัน
เล่นด้วยกันเร็ว
อยากเล่น
เดี๋ยวสลับกับเขมิกา
ไม่เอาแล้ว
หมายถึงว่าตอนตั้งแต่ข้างบน tag team ครอบครัวมาก
แม่สนุกอ่ะอย่าเล่น
ขอลองเหมือนเดิมแบบ
เฮ้ย นี่ฮัลโหล
แอบมาส่องแอบมาส่อง
And action ไป
ว้ายโอเคไหมคะเกิดอะไรขึ้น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 คะนี่โอเคไหมคะทุกอย่างโอเคไหมคะ
ตกลงมาครับ แต่ไม่ใช่ตกธรรมดา
เพราะว่า
ตกหลุมรัก
จบเลย
น้องน้ำปิงล่วงได้เหลวเป๋วมากเหมือนตกตึกจริงๆอ่ะ
เมื่อกี้มีกำลังใจดีๆ จากพี่ดารา พูดเข้ามาในไมค์
เมื่อกี้น้องบอกว่าได้ยินพี่ดาราให้กำลังใจ
ผมยักคิ้วองค์ลงเวอร์
ไม่แล้วเราวันนี้ขายสวยรู้สึกแปลกเปล่า
ไม่เดี๋ยวเราจะมีขายหลายลุคมากวันนี้ทุกยุคทุกสมัยเลยเดี๋ยวจะมีเป็นคนคุกด้วยแอบ spoil
ชื่ออะไรครับวันนี้ชื่ออะไร
คลองขวัญ ตอนอายุ 21 ตายด้วยสาเหตุใดรอติดตามชม
ดื่มพิษสุรา
คือฉันจะพักแล้วนะ คอนเทนต์แบบดื่มสุราอะไรอย่างเงี้ยฉันจะไม่ให้เยาวชนดูแล้ว เดี๋ยวพวกแกเอาไปทำตาม
คือจะเลิกกินแล้ว
ไม่เลิกอัดเพราะว่าเดี๋ยวมีเยาวชนดูไม่ได้แล้วเริ่มเป็นดาราแล้ว บางทีก็จะเป็นพี่นภาอะไรอย่างเงี้ย ก็เขินก็จะไปเม้นเดฟ
มาทำงานหรือมาเติมคะ
มาเติมวันนี้มาเติม เราต้องการน้ำปิงตลอดเวลาเข้าใจไหมใครอยากให้น้ำปิงเรียกเบฟบ้าง
คุณต้องต่อแถวนะครับ
นี่
CEO หลายท่านต่อแถวนะครับ
เดี๋ยวก็ได้กินมากะลองหรอก
มารออยู่นะ
ได้เดี๋ยวส่ง cleansing ไปวันนี้เป็น CEO เหมือนกัน เพราะว่าอยากเรียกว่าเบฟเหมือนกัน เดี๋ยวต่อแถวก็ได้
แล้วของคุณสู้ปลาส้มพะเยาได้หรือเปล่า
ไม่หรือจะต้องทำ cleansing กลิ่นปลาส้ม
เอางี้ เดี๋ยวพี่เขาจะถ่ายแล้วเขาเดินออกให้น้องทำสมาธิไป
ไปค่ะไปค่ะ
ตื่นเต้น
And action.
โอ้ไม่ฟังใครพูดด้วย อุ้ยคุยเก่งด้วยคุยเก่งซะด้วย ช่างใส่หูฟัง
Goodbye goodbye
หล่นไปไหนครับ
หล่นไปอยู่ ที่เธอ เอ้ย ที่จะ
อะไรอ่ะ
ไม่
หนูส่งกันอย่างนี้แล้วแม่ไปยังไง
ใจหล่นไปที่ตาตุ่มแล้ว เพราะว่า
เฟรมเฟรมเฟรมมา
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ